ส่วนสะเก็ดข่าวส่งท้ายก็ผิดคิวนิดเดียวเหมือนกันค่ะไปที่เขตพระนครค่ะ ไปกันที่บริเวณคลองโอ่งอ่างค่ะตอนนี้เขาปรับปรุงภูมิทัศน์สวยงามมากๆคุณผู้ชมนี่ทางเดินสะอาดสะอ้านน้ำใสแจ๋ว ร้านค้ามาเปิดเยอะเลยถนนคนเดินตรงนี้น่าเดินนะคะเนี่ยน่าเที่ยวสุดๆไปเลยหลายๆคนก็เลยมาจัดกิจกรรมนี่ค่ะน้องๆซานต้าแซนตี้ตัวน้อยมาแสดงให้ชมกันนะคะน่ารักมากๆ
พายเรือทุก
ส่วนหนุ่มสาวคู่นี้ก็น่ารักกำลังสนุกกับการพายเรือคายักในคลองแรกๆก็เซลฟี่กันอยู่ดีๆแต่ขากลับเกิดอะไรขึ้นทำไมเป็นแบบนี้ล่ะคะ
อยากว่ายน้ำเหรอคะไม่รู้ พายเรือทุกคนที่คลองโอ่งอ่างค่ะ ดีมากพายไป อยากว่ายน้ำเหรอคะ
Wow.
บรรยากาศดีอากาศดีคนข้างๆก็สวยดีพอตกน้ำปุ๊บเป็นไงคะได้ซีนดีแล้วพบกันใหม่ในสะเก็ดข่าวสวัสดีค่ะ